อยู่เอาไม่กล้าใส่กางเกงอยู่ใช่ไหม
ก็ใส่กางเกง
โลหนึ่งสอง โลหนึ่งสองสาม
อืม
นี่ขาดขาดไปหายวะ
ใส่อยู่แล้ว
โอเมก้าใส่อยู่แล้ว
โลหนึ่งสองสามสี่ห้า
ยิงก็ไม่ใส่
โล
กางเกงยีนก็ไม่ใส่เลย
โอเมก้าไม่ใส่กางเกงยีนเพราะโอเมก้าต้องใช้เข่าพยุงตัวแล้วมันลื่น
แจ็คแบบ
โอเมก้าก็เลยถอดยีนออกจะได้ไต่ง่ายๆใช่ครับจะได้ไต่ง่ายๆ จับดียังอย่าเผลออย่าประมาทนะคะ
ทำไมคุณร้านไม่ซื้อกางเกงที่นั้น ของช่วยช่วยมาล่ะ
มีคนเห็น เธอเที่ยว
แข็ง เราตรงนี้ที่เป็นว่า เป็นว่า
สอบทดสอบทดสอบ
จะไม่ได้
คุณยายบอกว่าเอามือให้เหนียวเหมือนตุ๊กแกนะ
หนึ่งสองสามสี่ สวัสดีครับสวัสดีครับ วัน two two ตามแผน
เอ็นเหรอ เออแม่ตุ๊กแกเหรอ
เหมือนตุ๊กแก คุณยายบอกว่าให้เอาให้มือให้เหนียวเหมือนตุ๊กแกอย่าตกลงมานะจับให้มันแน่นๆหน่อยนะ อย่าเผลอเชียว
บอกว่า ให้จับ บ้านเหมือนตุ๊กแกไหม
เหมือนสิ